โอเคอัดละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อจากครั้งที่แล้วที่เราได้ติดตั้งตัว Firewall ที่ชื่อว่า iptables ลงบน Linux CentOS นะครับ เราใช้ CentOS 7 นะครับ ตอนที่เรา test กันนะครับ ครั้งนี้เราก็จะต่อจากครั้งที่แล้วก็คือเป็น CentOS 7 เหมือนกัน นะครับ เราติดตั้งตัว iptables ลงไปนะครับ แล้วก็เซตกฎขึ้นมานะครับ กฎที่เราใช้นะครับ ครั้งที่แล้ว นะครับ กฎที่เราใช้ครั้งที่แล้วก็คือเราเปิด loopback ให้ทำงานเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของ ตัว Secure Shell นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของ dport นะครับ แล้วก็ตัว Protocol นะครับ อีกเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะจบไปครั้งที่แล้วนะครับ ผมให้เติมตัวนี้ลงไป นะครับ ก็คือให้เขาทำเหมือนกับเก็บ connection ไว้ ถ้าเกิดมีการส่งออกไป เวลาส่งกลับมาแล้วเขาจะคุยกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสร้าง connection อะไรกันใหม่ นะครับ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะลองปิดในตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนเปิดเครื่องมาแล้วใช่ไหมครับ นะครับ โอเค ใครยังไม่ได้เปิดเครื่องมีไหมครับ พูดใส่ไมค์ได้เลยนะครับ จะได้รู้ เพราะว่าคราวนี้ผมอยากให้ไปพร้อมกัน นะครับณตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่าทุกคนได้เครื่องละ นะครับ พอได้เครื่องเข้ามาแล้วเนี่ย ให้ cd เข้ามาที่ etc sysconfig นะครับ etc sysconfig ใน etc sysconfig ครั้งที่แล้วนะครับ เราเปลี่ยนชื่อตัว ไฟล์ที่ชื่อว่า iptable นะครับ จากไฟล์ต้นฉบับนะครับ ผมก็ใส่เป็น iptable.orig เรียบร้อย แล้วก็เอากฎที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็สั่ง save นะครับจำได้ไหมฮะ ตอนที่เราสั่ง save เราสั่ง iptable -save นะครับ แล้วก็ save กลายเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า iptable นะครับ เอาไว้ที่ root นะครับ อันนี้เรา save ขึ้นมาแล้วนะครับ พอเรา save ตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ copy ไฟล์ที่เรา save กฎที่เราเขียนขึ้นมา เอามาใส่ ที่ etc sysconfig นะครับ เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า iptable นะครับ เป็นไฟล์ชื่อเดียวกันนะครับ กับไฟล์ต้นฉบับ นะครับ เมื่อเรา save แล้วเอาไฟล์ที่เรา save เนี่ยมาใส่ไว้ในตำแหน่งนี้แล้วนะฮะ ผมให้ นะครับ copy ชุดนี้มาแปะเอาไว้ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ชุดนี้ออกนะครับ ให้เรา vi เข้าไปที่ iptable นะครับ เอาออกเพื่อที่จะให้เรา เห็นภาพว่า เราสามารถที่จะเขียนกฎเปิดปิด อะไรต่างๆได้ ละเอียดขึ้นนะครับ โอเค นี่คือไฟล์ที่เรา ได้มานะครับ จากการที่เราเซฟแล้วก็ Copy มาเก็บไว้ ของผมจะเป็นบรรทัดที่ 23 นะครับ เป็นบรรทัดที่ 23 นะครับ ก็จะใช้วิธีการใส่ sharp ก็คือ mark เอาไว้นะครับ mark เอาไว้ไม่ให้มีการใช้บรรทัดนี้นะครับ มันจริงๆบรรทัดนี้ช่วยในเรื่องการทำ Firewall ให้เป็น stateful Firewall นะครับ อันนี้ก็ต้องไปอ่านเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ stateful Firewall เป็นยังไง ก็คือเอาง่ายๆคือมันจำสิ่งที่เราส่งออกไป แล้วเวลาตอบกลับมาเนี่ย ในเมื่อมีการติดต่อกันแล้วเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งปกติเวลาผมเขียน Firewall เนี่ยผมจะ drop ทั้ง chain input แล้วก็ chain output นะครับ ก็คือจะเขียนดักไว้หมดเลยว่า อะไรที่จะเข้ามาต้องเป็นสิ่งที่เราอนุญาต อะไรที่เราปล่อยออกไปต้องเป็นสิ่งที่เราอนุญาตนะครับ อันนี้คือเขียนแบบเอาแบบเหนียวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มฝึกเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำก็ drop เฉพาะ chain input ก่อนนะครับ ถ้าเอาไปทำงานจริงที่ออฟฟิศเราจริงๆ ก็โทรศัพท์ก็ดังตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนพวกนี้เราต้องเช็คดีๆว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มี port ที่จำเป็นหลักๆ ที่เราเรียกว่า well known port นะครับ โอเค ตอนนี้บรรทัดที่ 23 ผมใส่ sharp ไว้ก็คือ mark ไม่ให้อ่านบรรทัดนี้แล้วนะครับ แล้วก็ save นะครับ escape shift colon wq นะครับ เซฟออกมา เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะครับ ผมสั่ง systemctl restart iptable นะครับ ก็คือให้เขาไปอ่านกฎใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราต้องการที่จะเขียนกฎใหม่ หรือว่าไปแก้ไขกฎนะครับต่างๆของ iptable ไปแก้ที่ไฟล์นี้จบเลยนะครับ แก้เสร็จก็สั่ง restart นะครับ จะง่ายกว่าที่เรามานั่งเขียนมือเพิ่มทีละลายทีละบรรทัดเข้าไปในกฎนะครับ เพราะนั้นก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้เวลาทำงานนะครับ โอเค เสร็จแล้วลองสั่ง iptable -l นะครับ จะสังเกตว่ามันช้านะครับ มันช้า ซึ่งอันนี้ก็วิธีแก้คือใส่กลับคืนไปเท่านั้นเองนะครับ โอเค กฎที่เราได้มานะครับ ก็จะมีบรรทัดแรก เป็นเรื่อง loopback นะครับ อันที่ 2 ก็คือ network .5 กับ.7 สามารถใช้งาน Secure Shell ได้นะครับคราวนี้เรามาดูตามภาพนี้นะครับ input นะครับ ผม เขียนภาพขึ้นมานะครับ ไอตัวเหลืองๆตรงเนี้ยเสมือนว่าเป็น chain input นะครับ ทุกอย่างที่เข้ามานะครับ จะถูกเขียนเป็นกฎโทษทีทุกอย่างที่เข้ามานะครับ จะเข้ามาได้ สุดท้ายจะมาถูก drop นะครับ ด้วย policy นะครับ policy ถูก drop ด้วย policy นะครับ โอเค ผมเขียนผิดนะครับ โอเค ถูก drop ด้วย policy policy เราเป็น drop เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาปุ๊บ ถ้าเข้ามาแล้วไม่มีการเขียนกฎสุดท้ายคือ drop เพราะนั้นเขาจะเอาออก เอาทิ้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีกฎเขียนไว้นะครับ อย่างเช่นเราบอกว่า loopback อนุญาตหมดเลย เขาก็จะผ่านไปได้ Secure Shell อนุญาตเฉพาะ network อะไรนะครับ ถ้า network ที่เราเขียนมัน match กัน เขาก็จะผ่านเข้ามาใช้ Secure Shell ได้นะครับ สังเกตอีกนิดนึงนะครับ กฎที่ผมเขียนไว้ครั้งแรกนะครับ ผมใช้คำว่า dport นะครับ ใช้คำว่า dport 22 นะครับ นั่นหมายความว่า network 192.168.5.0 ขอใช้ destination port D คือ destination port 22 ของเครื่อง Linux เครื่องนี้นะครับ ให้ทำอะไรให้ jump ไปเป็น accept ก็คืออนุญาตนะครับ นี่คือวิธีคิดง่ายๆ แล้วก็วิธีเขียนนะครับ เราบอกว่าถ้าเครื่องของเรามีการเปิด service อะไรก็แล้วแต่เราจะเป็น dport ทั้งหมดนะครับ เวลาให้คนอื่นเข้ามาใช้งาน ก็คือคนอื่นจะมองว่าเป็น destination ปลายทางของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่คือเทคนิคในการเขียน โอเค เพราะนั้นเราเห็นภาพแล้วนะครับว่า Input ที่เข้ามา ถ้าเข้ามาแล้วไม่มีการเขียนกฎให้ match กันกับ Input เขาจะ drop ทิ้งตาม policy นะครับ แต่ถ้า policy ของเราเป็น accept เขียนมาเถอะครับ เขียนอะไรก็แล้วแต่เข้าหมด เพราะ policy เป็น accept นะครับ เพราะนั้นนี่คือวิธีการคิด แล้วก็วิธีการเขียน โอเค เสร็จแล้วนะครับครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้ทดลองหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องการ ping ไปทดสอบ network ที่อื่นนะครับ ทดสอบเว็บไซต์ว่ามีอยู่จริงไหมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างเช่น ping www.gmail.com นะครับ ในเคสนี้ลองนึกภาพนะครับ เราส่ง ICMP นะครับ ICMP ก็คือโปรโตคอลที่ใช้ในการ ping นะครับ ออกไป ส่งออกไปได้หมดเลยนะครับ ส่งออกไปได้ แต่แล้วเขาตอบกลับมาไม่ได้นะครับ แต่ในเคสนี้นะครับเขาฟ้อง name server นะครับ ฟ้อง name server โอเค เราจะเข้าไปแก้ก่อน name server ก็คือ DNS นะครับ เราเขียน DNS แบบง่ายๆนะครับ เราจะเขียนที่ไฟล์ resolve.conf นะครับ โอเค ผมขอแก้ DNS ผมให้เป็นเบอร์ 8 ของ Google นะครับ โอเค ที่ไฟล์นี้นะครับ DNS ผมเป็นเบอร์ 8 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมต้องการที่จะ ping นะครับ ping ออกไปที่ DNS เครื่องเรา chain output ไม่ได้มีการ drop อะไรเลยนะครับ การ ping จะใช้โปรโตคอล ICMP เขาจะปล่อย ICMP request ออกไปนะครับ แต่เครื่องปลายทางก็คือเบอร์ 8 เนี่ย ซึ่งเป็น DNS ของ Google เนี่ย จะ reply กลับมา ในเคสนี้นะครับ สิ่งที่กลับมาหาเราก็คือ ICMP ICMP เข้ามาที่ chain input ปัญหาก็คือที่ chain input เราไม่มีการเขียนกฎเอาไว้ให้รับโปรโตคอล ICMP ที่เข้ามา เขาก็เลยมาจบที่ policy ที่เป็น drop ก็เลย drop ทุกอย่างนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ก็คือโดนทิ้งทุกอย่างออกไปนะครับโอเค กด Ctrl C นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้กันทีละจุดนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ในตัวไฟล์ iptable ที่เป็น .orig ที่เราเขียนขึ้นที่เรา copy ไว้ครั้งแรกนะครับ ถ้าเรา cat ดูที่ iptable.orig เราจะเห็นบรรทัดนี้นะครับ ICMP เป็น accept นะครับ copy มาเลยนะครับทำไฮไลท์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรา vi เข้าไปที่ iptable ซึ่งเป็นไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ ใช้ในการแก้ไขนะครับ ผมก็ใช้วิธีการเอามาใส่นะครับ เอามาใส่แปะเลยนะครับ เพราะนั้นในส่วนของ chain input มีกฎที่เกี่ยวข้องกับ ICMP เข้ามาแล้วนะครับ พอเขียนแล้วเซฟแล้วก็สั่ง systemctl restart iptable นะครับ โอเค คราวนี้ลอง ping ดูครับนะครับ ping ได้นะครับ ตอนนี้โปรโตคอล ICMP สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ โอเค ถึงตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ
อืม
ถามได้เลยนะครับ ถามได้เลย อยากให้เห็นภาพตรงนี้ชัดๆมากกว่า นะครับ โอเคถ้าไม่มีใครถามนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ อันที่2ถัดมานะครับ ลองติดตั้งแพ็กเกจตัวนี้ครับ yum install lynx -y ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ลองติดตั้งตัวนี้ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะผมเรียกติดปากว่า lynx คนอื่นอาจจะเรียกลิงก์ผมติดปากตัวนี้
อาจารย์ตู่ครับถ้าของ
ครับ
ผมยังไม่ได้ทำคลิปแรกของอาจารย์อะไอที่เป็น IP table อะลงอันนี้เลยได้ใช่ไหมอาจารย์
ลงได้เลยทำตามได้เลย
ลงได้เลยปกติได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าย้อนกลับไปทำ IP table ก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ โอเคอันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ lynx ถ้าใครยังไม่ติดตั้งติดตั้งเลย นะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ใช้ตัวนี้ เป็น ผมชอบใช้ test พวก เว็บอะนะครับก็คือใช้เข้าเว็บแบบ Text Mode นะฮะ
ครับ ทำไม เขียนผิดเหรอ
โอเคให้เวลาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูต่อ โอเคนะครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะลงกันได้แล้วเพราะว่าเป็นแพ็กเกจเล็กๆนะครับตัว lynx เนี่ยก็เหมือนกับการ ใช้งานเบราว์เซอร์นะครับแต่เป็นเบราว์เซอร์แบบ Text Mode นะครับเราสั่ง lynx www.google.com นะครับ เขาจะไปเรียกเว็บ นะครับ คือเขาเป็นเบราว์เซอร์นะแต่เบราว์เซอร์ Text Mode นะครับขึ้นแบบนี้ นะครับนั่นแสดงว่า เรียกเว็บไม่ได้นะครับเรียกเว็บไม่ได้แต่เรา ping ได้ใช่ไหมฮะ ping www.com -c 4โอ้ ผมเขียนอะไรผิด ทำไมรอบนี้ ping ไม่ได้ละ ping www.gmail.com ต้องมีอะไรหลุด เดี๋ยวนะมันมีอะไรหลุดไป อ๋อโอเคโอเคไม่เข้าใจถูกละ <laughs> พอทำนานๆแล้วเบลอนะครับ โอเคนี่นะครับ เรา ping เป็นหมายเลขได้ นะครับเรา ping เป็นหมายเลขได้แต่ ping เป็นชื่อไม่ได้ใช่ไหม ping เป็นชื่อไม่ได้ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เรา ping เป็นหมายเลขได้แต่ ping เป็นชื่อไม่ได้นั่นหมายความว่า สิ่งที่ ต้องมองกระบวนการอย่างนี้ เวลาที่เราจะ ออกไปสู่เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราจะมีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งก็คือ DNS นะครับตอนนี้เราบอกว่าเราใช้ DNS เป็นเบอร์ 8 ใช่ไหมฮะเราใช้ DNS เป็นเบอร์ 8 เบอร์ 8 ของ Google เนี่ยเวลาที่เราจะออกไปอินเทอร์เน็ตข้างนอกเนี่ยเราจะคุยกับ DNS ก่อน DNS ก็จะตอบมาว่าเครื่องปลายทางเนี่ย IP เบอร์อะไรตอบกลับมาให้เรา นะครับแล้วเราถึงจะไปคุยกับเครื่องปลายทางนั้นได้ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะต้องวิ่งเข้ามาหาเราอีกอันหนึงก็คือ DNS นะครับ เป็น DNS นะครับ DNS ที่จะเข้ามาหาเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาแก้ vi ที่ iptable ผมทำนานๆแล้วเบลอเหมือนกัน นะครับขอเขียนเองเขียนเพิ่มอันนี้ต้องเขียนเองนะครับลบ a input นะครับลบ a input ลบ i นะครับ interface เป็น eth 0นะครับเครื่องผมจะเป็น eth 0นะครับ input ที่เข้ามาที่ eth 0นะครับ ลบ p protocol เป็น udp นะครับ udp ลบลบ s port นะครับ53เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับลบ j โอเค ความหมายก็คือ input ที่เข้ามาที่การ์ด ETH 0นะครับแล้วก็โปรโตคอลเป็น UDP source port เป็น53นะครับต้องเป็น source port นะครับเพราะว่า ตรงนี้ จะเป็นเครื่องเบอร์8นะครับตรงนี้จะเป็นเครื่องเบอร์8นะฮะ ที่ส่ง นะครับเครื่องเบอร์8ที่ส่ง ข้อมูลของ DNS มาให้เรา นะครับเพราะนั้นเขาจะส่งมาให้เราเราต้องเขียนกฎมารับ นะครับ สิ่งที่ส่งกลับมาหาเราคือ source port 53 ที่เป็น UDP นะครับโอเคเสร็จแล้วเซฟครับ ผมจะไปทีละ step นะครับ เสร็จแล้ว
ไอ้ไอ้ตรงเมื่อกี้การ์ดคือชื่อการ์ดเครื่องเราเลยใช่ไหมพี่
เครื่องเรา ifconfig ดู เครื่องพี่จะเป็นเบอร์นี้10ก็คือเวลาเราดูนะเราดูจากนี้ netstat -rn นะครับ gateway เราเป็นเบอร์นี้ วิธีดู gateway คือ0แล้วก็ gateway เบอร์นี้ ก็จะเป็น ETH 0
เครื่องเราที่มันเป็นลงเซนไว้ใช่ไหมอันนี้คือของเซนครับ
ใช่ ใช่แล้วนะครับ โอเค คราวนี้ยังไม่ได้ restart systemctl restart iptable เขียนอะไรผิด ip table อ่ะยิ่งเขียนยิ่งผิด ip โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วลอง ping www.google.com ตัวนี้หายไปละ ไม่หาย โอเค ลบ p udp s port 53ลบ j โอเค เขียนถูกแล้วล่ะ ครับ ping www.gmail.com โอเค ช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ คือในเคสเนี้ยเราสามารถที่จะ อ๋อ ไม่ผิดหรอก ผมเบลอ ลืมจุดนะครับ เจอแล้วนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่กลับมาหาเรานะครับ ก็คือ source port 53 เข้ามาหาเราได้นะครับ นี่คือวิธีการเขียนเปิดทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็ได้แล้ว คราวนี้อีกอันนึงก็คือเรื่องของการดูเว็บนะครับ เรื่องของการดูเว็บก็จะมีอีกอันนึงนะครับ ในเมื่อเราบอกว่าเราต้องการดูเว็บนะฮะ ก็จะมีเว็บที่เราต้องการดูอย่างเช่น www.google.com นะครับ เมื่อ DNS ตอบมาแล้วนะครับว่า google.com IP เบอร์อะไร เราก็จะวิ่งออกไปข้างนอกนะครับ ไปหาเว็บปลายทางที่ Google บอกตาม IP นั้นนะครับ แล้วก็ตอบกลับมานะครับ คือเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะตอบกลับมาหาเรา เวลาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ตอบกลับมาหาเรา เช่นเดียวกันครับ เราต้องไปเขียนเพิ่มนะครับ สิ่งที่เราเขียนเพิ่มก็คือคล้ายๆกันนะครับ โอเค input ที่เข้ามาเป็น TCP นะครับ TCP port S port เป็น 80 นะครับ แล้วก็ S port เป็น 443 นะครับ เพราะว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะใช้อยู่2 port นะครับ เราก็ต้องเขียนอนุญาตไปนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ เขียนเพิ่ม เสร็จแล้วเซฟนะครับ เสร็จแล้วสั่ง lynx เหลือ10นาทีท่านนะครับ www.google.com นะครับ เรียบร้อย ผมเข้าละ ผมเข้า google.com ได้โดยผ่านตัวเบราว์เซอร์แบบ text mode ก็คือผมใช้ lynx นะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ออกก็กด Q แล้วก็ Y เซฟออกมานะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรา cat ดูที่ IP table เราก็จะมีกฎ อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้น ลองเอาไปปรับใช้กับที่ทำงานเราดูนะครับ เวลาเราเขียนกฎผิดเราทำยังไงนะครับ เขียนกฎผิดแล้วก็เข้าไปลบในไฟล์แล้วก็ restart ใหม่ แค่นั้นนะครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ เวลาที่เราอยากจะ flush กฎทิ้งนะครับ เราใช้คำสั่ง iptable -f อย่าเพิ่ง enter นะครับ เรา flush กฎทิ้ง กฎจะถูกทิ้งทั้งหมดนะครับ กฎจะถูกทิ้งทั้งหมด แต่ policy ยังเป็น drop อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา flush กฎทิ้งแล้วเราลืมว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยน policy เนี่ย ทุกอย่าง หายหมดแล้วเราเผลอๆเราเข้าเครื่องไม่ได้ด้วยนะครับ เทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆก็คือไป ปรับ policy ให้เป็น accept ก่อนแล้วค่อย flush กฎทิ้งนะครับ เทคนิคก็คือ iptable -p input นะครับเป็น accept นะครับ ขอเช็คก่อนหรือว่าผมใช้คำสั่งผิดลบ l อ๋อยังผิดอยู่เนาะ iptable -p policy input input accept โอเคเมื่อกี้แสดงว่าผมพิมพ์ผิด นะครับ เสร็จแล้วค่อยใช้คำสั่ง iptable -f เรียบร้อยนะครับ เราสั่ง iptable -l นะครับ policy เป็น accept ละ กฎหายไป นะครับ เพราะนั้นนี่คือเทคนิค ที่ผมใช้ในการทำงานนะครับ แล้วก็ ผมติด มากกว่าติดใช้ iptable มากกว่าการเขียน Firewall แบบอื่นนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็จะมีตัว Firewall D เข้ามาช่วยนะครับ ก็พยายามฝึกใช้อยู่นะครับ เพราะว่าพอใช้ Firewall D แล้วมันก็ทำให้เราลืมวิธีการเขียนแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมใช้ Linux มา หลายปีแล้วชินกับ iptable มากกว่านะครับ ต้องมาทำความรู้จักกับ Firewall D ใหม่ นะครับ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะเป็นตัว Firewall D จะได้ลองศึกษากัน นะฮะครั้งนี้น่าจะเป็นบทสรุปของตัว iptable ลองนำไปปรับใช้กันดู นะครับ ก็ตอนนี้ใครมีปัญหาอะไรไหมครับ ยังมีเวลาเหลืออีกสักนิดหน่อย เหลืออีกประมาณ 7 นาที ถามได้นะครับ ถามได้
ตัวครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนแค่เคลียร์กฎที่เราเขียนใช้ก่อนหน้านี้ไปเฉยๆใช่ไหมครับให้เป็นไม่มีกฎ
ใช่ กฎก็จะหายไป แต่ว่าในไฟล์ยังมีอยู่นะ
อ๋อ อ๋อครับ
ในไฟล์ยังมีอยู่
ครับครับครับ
ถ้าเรา restart ไปมันก็กลับมานะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าจะใช้
อ๋อ
iptable อย่าลืมคำสั่งนี้นะ สั่ง enable ตรงนี้เปลี่ยนเป็น enable
ครับ
ตอนนี้เขาก็จะใช้ iptables ทุกครั้งที่เปิดเครื่องขึ้นมานะฮะ อย่าถามก่อนอยากได้เรื่องอะไร ใหม่ๆอยากได้เรื่องอะไรบ้าง ตอนนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเป็น Firewall D ครั้งต่อไปอยากจะ ให้ลองเสนอกันมาลองเขียนมาในไลน์ก็ได้เดี๋ยวได้ปรับ ให้ตรงกับที่อยากได้กันดู
ได้ครับ เป็นเรื่องสวิตช์ได้ไหมสุ
เอ้ยได้เอาดิเดี๋ยวว่าจะสอนใช้ GNS เหมือนกัน
ครับ
เออดีดีดี GNS GNS ก็ได้สวิตช์ แนวออกแนว Lab Cisco แล้วกันเนาะ
ครับผม
เออได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะพยายามปรับ lab ให้มันสนุกขึ้นก็คือเดี๋ยวเอา GNS มาใช้ร่วมกันกับตัวVMware หรือไม่ก็ตัว VM ที่เราใช้งานกันอยู่ให้เชื่อมต่อกันแล้วทำสเกลของ lab ให้มัน เหมือนกับงานจริง นะฮะ เพราะว่าเวลา
GNS นี่มันจริงแล้วพี่สุ
GNS กินแรมโคตรกินเลย <laughs> แต่เดี๋ยวจะให้ใช้สวิตช์ตัวเบาๆนะ
ได้ครับ
โอเค โอเคครับมีใครมีคำถามเพิ่มไหมเอ่ย ถ้าไม่มีวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราต่อ Firewall D นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ผมครับ
ครับผม
ครับ